สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO Toys นะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน Battle Record Collection นะฮะ กับตัว KIN'EMON นั่นเอง นี่หน้ากล่องก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นด้านข้าง อ่า อันนี้ด้านหลัง อันนี้อีกด้านหนึ่ง อันนี้ด้านบนนะฮะ แล้วก็ด้านล่าง ตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่าตัวที่สามหรือตัวที่สี่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าเป็น KIN'EMON นะฮะ ที่ไม่ค่อยได้มี Figure ออกมาเท่าไหร่นะ เราจะมาดูกัน อันนี้หน้ากล่องจะเป็นแบบนี้ อ่า ชุบ อันนี้อาจจะต้อง อ่า ออกมาหมด อันนี้จะมาเป็นถุงถุงเดียวนะฮะ มันจะแบ่งเป็นครึ่งบน ครึ่งล่าง มีฐาน แล้วก็มีเสา มีดาบ แล้วก็ปลอกเอวที่ดาบอีกนะฮะ ทั้งหมดหลายช่องอยู่แบบนี้นี่ มา เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่า อ่า อันนี้ตัวครึ่งบนนะครับ ก็จะมาเป็นโทนแบบนี้ ตัวสีก็คือจะลงเสื้อเป็นครึ่งหนึ่งสีออกส้มกับลายขาวดำแบบนี้นะฮะ ตัวหน้าจะเป็นแบบนี้ค่อนข้างละเอียดเลย นี่ ผมมวยผมหน้าชัดเจนนะฮะ ลงสีแต่ว่าไม่ได้ไฮไลท์ ฟันนี่ก็ลงสีเหมือนกันนะ นี่แยกฟันขีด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 ให้ดูเลย นะครับ อ่ะ ครึ่งล่างก็จะเป็นโทนเดียวกับตัวชุดเลย ก็คือครึ่งหนึ่งส้ม ครึ่งหนึ่งขาวดำแบบนี้ ไม่ได้ไฮไลท์ส่วนไหนเท่าไหร่นะฮะ ตัวสีอันนี้ข้างล่างก็คือจะเป็นแบบเหมือนลงสี สลับไล่มาเลย ไม่ได้แบ่งแบบว่าเป็นร่อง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 หรือว่าอะไร ก็คือสีพ่นเลย ขาวดำปกติ รองเท้าเป็นเกียร์ อ่า อย่างนี้นะฮะ นี่ อ่า อันนี้ฐานจะเป็นฐานทึบนะครับ มีเสา นี่ แล้วก็ตัวดาบเนี่ย ตัวดาบจะเป็นดาบเพลิงเลย นะฮะ จะมีไฟอยู่ที่ดาบก็คือจะไล่เงาเป็นแบบเหลืองส้มอยู่นิดหน่อย นะฮะ ไม่ได้เป็นแบบใส น่าจะเป็นแบบใสเนอะ น่าจะสวย อันนี้จะเป็นไฟแบบทึบๆทั้งหมดเลย คือลงสี นะฮะ นี่ โอเค แล้วก็อีกอันนึง จะเป็นตัวปลอกดาบของเขานะฮะ กับตัวดาบอีกเล่มหนึ่ง จะเป็นรวมผ้าคาดเอวไปด้วย นี่ นะฮะ รายละเอียดดาบจะเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบดูกัน อ่า ใส่คาดเอวก่อน KIN'EMON ถ้าตัวใหญ่ถ้าจำไม่ผิดเคยออกเป็น อ่า เอส ซี ป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิดทีหนึ่งแล้ว แล้วก็มี DXF ใช่ไหม แล้วก็เป็นตัวนี้นี่ อ่า โดยรวมผมยังถืออันนี้จะเป็นแบบเสียบเสานะฮะ ไม่มีเดือยที่ขาให้ดูนะ นี่ โดยรวมก็ถือว่าสวยเลยนะ แบบเป็นท่ากำลังฟันเป็นเพลิงออกมาแบบนี้เลย นี่ กับหนึ่งในเก้าปลอกดาบแดงนะฮะอันนี้KIN'EMON ของเรานั่นเอง ถือว่าสวยเลยใช้ได้เลยตัวนี้ นะแต่ว่าลงสียังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าดี อ่ะ คราวนี้ความสูงนะครับ มันจะอยู่ที่ ถึงมวยผมตรงนี้อยู่ สิบเจ็ด เซน ตรงนี้ถึงมวยผมตรงนี้นะฮะ อยู่ สิบเจ็ด เซน ก็ถือว่าไซส์กำลังโอเคเลย ไปเล่นกับพวก DXF น่าจะได้อยู่นะ นี่ รายละเอียดต่างๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลย นะฮะ ถ้าใครชอบก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันกับตัวของ Battle Record Collection นะฮะ กับ KIN'EMON นะฮะ วันนี้ก็ยังมีอยู่ที่ร้านนะ ก็ไปเลือกซื้อกันในเพจของ OHHO Toys ดูได้สำหรับวันนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของเราแล้วก็แฟนเพจ Facebook ของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ